Thai Herb at Home ชวนเพื่อนๆมาชมหน่อไม้ยักษ์ที่สวนหลังบ้านค่ะ มาชมกันว่ายักษ์ใหญ่ขนาดไหนกันค่ะ ก่อนการเข้าชมฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เดินลัดเลาะไปตามสวนแล้วก็จะเจอกอไผ่อยู่ใกล้ๆกับห้วยเลยค่ะเพื่อนๆ และวันนี้ก็จะมาทำการต้มหน่อไม้ที่ใครๆหลายๆคนไม่กล้าทานนะคะ เพราะมันมีความเฝื่อนค่ะ ทานแล้วไม่อร่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ทำแบบไหนแล้วออกมาแล้วจะเฝื่อนไหมไปดูกันนะคะ หน่อไผ่ชนิดนี้ค่ะ เรียกว่าไผ่ไต้หวันค่ะเพื่อนๆ จะมีความใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวหาปุ๋ยมาหว่านนะ แมคคาเดเมีย
มาหาหน่อไม้ยักษ์กันค่ะทุกคน Let's go น้ำเริ่มลดแล้วนะคะ
ตรงนี้ด้วย
โอ้โห อะไรกันนี่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ใหญ่เกินไปไหม หลายต้นเลยนะ อลังการไหม กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่จะเอาไปสักหัวหนึ่งนะ เอาหน่อยดีนะ ใหญ่โตมโหระทึกอย่างรุนแรง บรรยากาศดีโพด จ้ะ ทุกคนดู ไผ่นี้ สูงยาวมาก อลังการมากเลย ทุกคนจ้ะ เราเห็นกันบ้างเอาไหนไป
ใหญ่โคตรเลย นี่ทุกคน
แน่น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  แล้วเดี๋ยว เอากลับไปที่บ้านก่อน นี่สิ โอ้โห เอาไปแบบนี้ก่อนนะ จะได้ดู อลังการ เดินทางกลับกัน มาถามผู้รู้ก่อนนะคะ ว่าเป็นเยี่ยงไร บายกลับบ้าน เมื่อได้หน่อมาแล้วนะคะ ก็นำมาดูก่อนค่ะว่าอ่อนพอที่จะทำการฝานเป็นชิ้นเล็กๆได้หรือเปล่าค่ะ มีดก็ต้องคมนะคะ ทำการลับมีดให้พร้อมเลยค่ะ หั่นเช็คความอ่อนกันก่อนนะคะ ถ้าพอทานได้ก็จัดแจงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ฝานเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะคะ ผ่าแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ จะได้ง่ายต่อการฝานเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เมื่อหั่นเสร็จนะคะ นำไปล้างทำความสะอาด1รอบค่ะ ประโยชน์ของหน่อไม้โดยคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ช่วยให้ร่างกายผลิตกรดอะมิโนค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ แต่ไม่สามารถจะสร้างเองได้ค่ะ ต้องได้รับจากการทานอาหารเท่านั้นนะคะ และหน่อไม้ก็เป็นผักที่มีส่วนช่วยในการผลิตกรดอะมิโนหลายชนิดที่ร่างกายต้องการได้ค่ะ ประโยชน์ของหน่อไม้มีเส้นใยอาหารมากค่ะ โดยส่วนของหน่อไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ส่วนเส้นใยอาหารที่เหลือจะเข้าไปอยู่ในลำไส้ใหญ่ค่ะ ซึ่งช่วยขับกากและสารพิษที่ตกค้างออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้นค่ะ ทำให้ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และท้องผูกได้ด้วยค่ะ หน่อไม้มีเส้นใยอาหารมากนะคะ และยังมีน้ำตาลอยู่น้อยด้วยค่ะ ดังนั้นคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรืออยากลดน้ำหนักสามารถทานได้อย่างสบายใจค่ะ เพราะน้ำหนักไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ จึงนำมาฝานโดยใช้มีดปอกผลไม้ค่ะเพื่อนๆ เมื่อหั่นได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็นำไปล้างน้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้นะคะ มนก็ฝานแล้วก็หั่นไปได้ประมาณ 650 กรัมนะคะ นำไปแช่น้ำเกลือไว้1คืนค่ะ
นี่เลยค่ะทุกคนคะเดี๋ยว เราจะพาเขาไปแช่น้ำเกลือนะคะ1คืน พรุ่งนี้จะมาดูกันว่าเวลาแกงแล้วนะคะ เขาจะมีความหืน ความเฝื่อนหรือเปล่านะคะ พรุ่งนี้เรามาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำเกลือก่อนเลยค่ะ
ข้อควรระวังนะคะในการรับประทานหน่อไม้ควรรับประทานหน่อไม้ที่สุกแล้วนะคะ และควรต้มให้นานเกิน 10 นาทีขึ้นไปค่ะ หน่อไม้นะคะมีคุณค่าทางสารอาหารสูง แต่ว่าคนที่เป็นโรคเกาต์นะคะ ไม่แนะนำให้ทานค่ะ เพราะว่าจะมีสารฟิวรีนที่สูงค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ จะทำให้กรดยูริกที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคเกาต์สูงขึ้นค่ะ กรดยูริกนะคะ เป็นสารที่เกิดจากการเผาผลาญของฟิวรีนค่ะมีมากในเนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ ถั่วต่างๆ และพืชผักอ่อนโดยเฉพาะหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ เช้ามาเราจะมาทำเมนูแกงเปอะหรือแกงหน่อไม้ใส่ใบย่านางกันค่ะ เช้าแล้วค่ะเพื่อนๆ นำหน่อไม้ที่แช่ไว้นะคะ ไปล้างทำความสะอาด1รอบค่ะ แล้วนำไปต้มกับน้ำเกลือประมาณ 10 นาทีค่ะ ช่วงนี้นะคะ ค่าเชื้อเพลิงก็แพงขึ้นนะคะ ก็เลยใช้วิธีการต้มกับฟืนนี้ซะเลยค่ะเพื่อนๆ ครบ 10 นาทีนำไปล้างน้ำ1รอบค่ะ แล้วนำมาต้มกับเกลืออีก 10 นาทีนะคะ คือจะทำการต้มแบบนี้ 2 รอบด้วยกันนะคะ แล้วจึงนำไปแกงกันค่ะเพื่อนๆ มีข้อแนะนำนะคะ โดยการต้มหน่อไม้เนี่ยควรจะต้มในน้ำเดือดอย่างน้อย 20-30 นาทีจำนวน 1 ครั้งค่ะ สำหรับหน่อไม้ดองนะคะ ควรต้มอยู่ที่ 15-20 นาทีจำนวน 2 ครั้งค่ะ จากนั้นเทน้ำต้มทิ้งก่อนถึงนำมาปรุงเป็นอาหารได้นะคะ เพื่อป้องกันการรับเชื้อโบทูลินัม และยังสามารถลดปริมาณสารไซยาไนด์ได้ถึง 100% อีกด้วยค่ะ รอบนี้ก็ได้หน่อไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ มนจะแบ่งไว้ทำประมาณ 300 กรัมค่ะเพื่อนๆ ที่เหลือก็จะเก็บใส่ภาชนะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ทานในรอบหน้านะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนการแกงนะคะ นำหน่อไม้ไปต้มน้ำนะคะ พอเดือดแล้วก็ตักเอาน้ำที่ต้มออกค่ะ แล้วรีบเติมน้ำใบย่านางที่คั้นกรองเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วเราก็จะต้มต่อไปจนน้ำเดือดค่ะ โดยการใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่เครื่องแกงที่โขลกแล้วลงไปค่ะ ก็จะมีกระเทียมพริกชี้ฟ้าตะไคร้นะคะ ตามด้วยกะปิ แล้วก็จะตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เมื่อนำไปคนในหม้อเรียบร้อยนะคะ ก็ชิมรสตามความชอบได้เลยค่ะ อยากได้หวานก็เติมน้ำตาลสักหน่อยนะคะ เมนูนี้นะคะ มนนึกขึ้นได้ว่ามีฟักทองอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยใส่ฟักทองลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดอีก3ชนิดนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะเพื่อนๆ เมนูแกงเห็ดหรือแกงเปอะที่ออกมาจึงหน้าตาดีเลยทีเดียวค่ะ อ๋อลืมบอกไปว่าถ้าน้ำเริ่มน้อยหรือว่าน้ำเริ่มแห้งนะคะ เพื่อนๆก็เติมน้ำเข้าไปได้ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้ตามความชอบได้เลยค่ะ และนี้ก็ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะเพื่อนๆ มาชิมกันค่ะ ทุกคนคะมาชิมกันค่ะ นี่เลยนะคะ ไม่มีความเฝื่อน ไม่มีความหืนอะไรเลยนะคะ เคล็ดลับนี้บอกเลยว่า ใครที่ชอบกินแกงหน่อไม้แล้วมีความเฝื่อน ความฝาด ความหืนอะไรก็แล้วแต่นะคะ สูตรนี้ใช้ได้แบบแจ่มมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยนัวมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบกินแกงเปอะ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ โอ้โหนะคะ ใส่มิกซ์กันไปอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามค่ะ กดไลค์นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดแชร์นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับแกงเปอะหน่อไม้แล้วก็ผองเพื่อนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เป็นน้ำ